เริ่มจากว่าเฮามักแต่น้อยอยู่แล้ว ก็คือเห็นปู่ย่าตายายเลี้ยงจบปริญญาตรีคณะการท่องเที่ยวการโรงแรมไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพช่วงที่เฮ็ดงานอยู่เฮาก็เริ่มศึกษาด้วยความที่ทุนเฮาบ่หลายเฮาก็เก็บเงินส่วนที่ได้เฮาก็มาซื้อแม่ควายบ้านๆเฮานี่ล่ะเฮาก็คิดว่าเฮาก็มีควายมีที่มีหญ้ามีหยังคือมีเฮาเตรียมของเฮาคิดว่าเฮาสามารถออกมาอยู่ได้ก็คือเฮาก็เลยออกมาเฮ็ดเต็มโตค่ะศึกษาสายพันธุ์แล้วก็ว่าลูกตัวใดตัวนั้นตัวนี้ผลการจ่ายลูกของแต่ละโตเป็นจังไดเฮาก็เอามาปรับแม่พันธุ์ขาดหม่องใดเฮาสิเติมหม่องใดจังซี่แหมค่ะเฮาก็เอามาพัฒนาค่ะทั้งเบิดนะคะ10โตนะคะซึ่งจะมีควายไทยเป็นส่วนใหญ่นะคะข้อดีของการเฮ็ดเกษตรก็คือ1เฮาเป็นนายเจ้าของเลยล่ะเฮาได้มาอยู่กับครอบครัวนำมีพ่อแม่ได้อยู่ใกล้ห่างเทื่อกะเฮาได้อย่างอื่นพี่น้องเฮาได้หยังก็เอามาสู่กันจังซี่แหมคะมีความยังเป็นความเป็นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของความเป็นคนอีสานอยู่ค่ะสำหรับคนที่เริ่มเลี้ยงใหม่เฮาบ่ต้องเลี้ยงหลายค่ะเฮาเริ่มจากควายตัวนึงก่อนก็ได้หรือว่าเป็นควายโคมนึงคือแม่ลูกเอามาทดลองเลี้ยงเบิ่งก่อนค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อบีเด้อจ้าเป็นเจ้าของฟาร์มตั้งอยู่บ้านนาดหมู่5ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ความเป็นมาของฟาร์มเป็นมาอย่างไรครับ
ความเป็นมาของฟาร์มนี่ก็คือเริ่มจากว่าเฮามักแต่น้อยอยู่แล้วก็คือเห็นปู่ย่าตายายเลี้ยง เห็นมาแต่น้อยค่ะแล้วก็แต่ว่าการเลี้ยงของเพิ่นสมัยตะกี้คือเพิ่นบ่ได้เลี้ยงควายพัฒนาเพิ่นเลี้ยงควายทั่วไปธรรมดาแต่ว่าเฮาก็มีความผูกพันเฮาก็แบบว่ามีความมักเห็นเพราะว่ามันเห็นเป็นวิถีชีวิตแต่น้อยเนาะค่ะพอเฮาไปเรียนจบแล้วจบปริญญาตรีปุ๊บจบปริญญาตรีคณะการท่องเที่ยวการโรงแรมเฮาก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพค่ะเป็นเทิงไกด์เป็นเทิง เฮ็ดงานโรงแรมนำอะค่ะแล้วก็ช่วงที่เฮ็ดงานอยู่เฮาก็ศึกษาควายที่ว่าเฮาก็ไปงานประกวดพร้อมแล้วเฮาก็ไปเห็นควายที่ว่าอุ๊ยควายเพิ่นในงานประกวดมันคือตัวใหญ่แท้จังซี่แหมค่ะแล้วเฮาก็ให้เฮาก็เริ่มศึกษาแล้วก็ด้วยความที่ทุนเฮาบ่หลายเฮาก็เก็บเงินส่วนที่ได้เฮาก็มาซื้อแม่ควาย บ้านๆเฮานี่ล่ะซะก่อนก็คือว่าก็เบิ่งต้นโตแหน่จักหน่อยจากที่เฮาศึกษามานำให้พ่อเฮาเลี้ยงไว้แล้ว ให้พ่อเฮาเลี้ยงไว้นำค่ะช่วงที่เฮาเฮ็ดงานอยู่ต่อมาเฮาก็คิดว่าเฮาก็มีควายมีที่มีหยังมีหญ้ามีหยังคือมีเฮาเตรียมของไว้ค่อนข้างที่จะบ่เต็ม 100% แต่ว่าก็เฮาคิดว่าเฮาสามารถออกมาอยู่ได้นะคะก็คือเฮาก็เลยออกมาเฮ็ดเต็มโตค่ะออกมาอยู่บ้านถือว่าเป็นการวางแผนไว้แล้วเป็นการวางแผนว่าเฮาสิออกมาเฮาต้องมีแปลงหญ้าเฮาต้อง มีที่ปล่อยเลี้ยงค่ะมีสถานที่มีสระน้ำมีคอกไปเบิ่งก็คือโดยตัวเองค่ะก็คือว่าไปเบิ่งนำฟาร์มนั้นฟาร์มนี้แล้วก็เบิ่งจากสื่อโซเชียลนำพวก YouTube เฮาก็เบิ่งฟาร์มนั้นฟาร์มนี้แล้วก็หม้องใดใกล้เฮาแหน่เฮาก็ไปเบิ่งแล้วก็เวลามีงานประกวดควายเฮาก็ไปงานประกวดศึกษาสายพันธุ์แล้วก็ว่าลูกตัวใดตัวนั้นตัวนี้ผลการจ่ายลูกของแต่ละโตเป็นจังไดเฮาก็เอามาปรับว่าแม่ควายที่เฮามีทรัพยากรที่เฮามีนี่มันขาดอีหยัง แม่พันธุ์ขาดหม่องใดเฮาสิเติมหม่องใดจังซี่แหมค่ะเฮาก็เอามาพัฒนาค่ะ ปัจจุบันมีควายทั้งเบิดนะคะ10ตัวนะคะซึ่งจะมีควายไทยเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็มีใน10ตัวนี้ก็มีควายจับฟาราบัตตัวหนึ่งแล้วก็มีควายจับฟาราบัตลูกผสมควายไทยตัวหนึ่งนะคะที่เหลือก็จะเป็นควายไทยทั้งหมดเป็นสายพันธุ์ควายไทยนี่ก็คือมีทั้งลูกผสมควายอีสานทางอีสานเฮาแล้วก็เป็นควายทางสายเลือดอุทัยธานีนำค่ะ
วิธีการเลือกควายเข้ามาในฟาร์มนี่เรามีวิธีการเลือกจั่งใดครับ
อ๋อเฉพาะในฟาร์มนะคะก็คือจะเน้นจังตัวเมียจังซี่เฮาก็เน้นควายที่ส่งลูกค่ะมีสายเลือดนำ ก็มีการส่งลูกที่ดีแล้วก็มีน้ำนมที่ดีนะคะส่วนตัวผู้นี่ก็คือจังตัวข้างหลังนี่ก็คือเฮาเอาเลือกเป็นพ่อพันธุ์นี่ก็คือ จะเลือกควายที่ลักษณะมีความหลังตรงทรงสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็มีความหนาลึก แล้วก็มีเป็นเจ้าเนื้อเจ้าหนังนำบั้นท้ายกล้ามเนื้อบั้นท้ายสวยงามนะคะมีอัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจนค่ะ ก็คือตั้งแต่ตอนเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นตอนของแต่ละมื้อเนาะค่ะก็คือตอนเช้าประมาณ6โมง7โมงเช้าเราก็ปล่อยให้เพิ่นออกมาเล็มแปลงหญ้าค่ะออกมาเล็มแปลงหญ้าที่เราล้อมไว้ก็คือให้เล็มกินเองนะคะพอประมาณ3โมงนะคะ3โมงเช้าเราก็ต้อนเพิ่นลงสระน้ำพอขึ้นมาจากสระแล้วปุ๊บเราก็เตรียมฟางนะคะเตรียมฟางไว้ในจุดที่เราแบบว่าเอาไว้นำใต้ร่มไม้นะคะคือเราจะให้เน้นให้เพิ่นนอนกลางเว็นนะคะแต่ก็ให้เพิ่นนอนใต้ร่มไม้คืออิงธรรมชาติไปนำอะค่ะอย่างฝนตกจั่งซี้เราก็มีโคลนก็คือให้เพิ่นอยู่แบบเพราะควายมันเป็นกระบือปักเนาะค่ะควายไทยนี่เป็นกระบือปักเป็นควายปักก็คือถ้าเพิ่นได้อยู่โคลนอยู่หยังแหน่นี่เพิ่นก็สิอารมณ์ดีแล้วก็เพิ่นก็เย็นโตเพิ่นก็สิสำบายโตเพิ่นค่ะส่งผลให้การเจริญเติบโตดีช่วงแลงเนาะค่ะช่วงแลงก็คือช่วงประมาณบ่าย 3นี่เราก็ปล่อยค่ะปล่อยออกมาแทะเล็มคือเก่าค่ะปล่อยให้เพิ่นกินหญ้าธรรมชาติค่ะแล้วก็ไล่เพิ่นลงน้ำก็คือช่วงประมาณ5โมงกว่าๆไปหา6โมงค่ะแล้วก็ให้เพิ่นขึ้นคอก ในคอกเราก่อนช่วงที่เราปล่อยเพิ่นเลี้ยงนี่เราก็เตรียมฟางคือเอาฟางลงไปในบล็อกที่ให้ฟางนะคะอยู่ในคอกแล้วก็มีหญ้าค่ะหญ้าช่วงแลงเราก็มีแปลงหญ้าเทิงอยู่นาเราก็เกี่ยวเข้ามาแล้วก็เอาเสริมเพิ่นตอนแลงค่ะจังพ่อพันธุ์นี่เราก็มีอาหารเสริมแหน่จักหน่อยค่ะตัวละถ้วย2ถ้วยไปค่ะแล้วก็พอนั้นแล้วจบแล้วเราก็มีการก่อไฟแล้วก็ปิดมุ้ง เพื่อกันยุงอะค่ะแล้วก็ก่อไฟอูดข้างในอีกรอบนึงเพื่อให้ยุงที่อยู่ข้างในให้ออกไปจังซี้นำค่ะ
ข้อดีของการเลี้ยงควายหรือว่าข้อดีของการเฮ็ดเกษตรครับ
ข้อดีของการเฮ็ดเกษตรก็คือหนึ่งเราเป็นนายเจ้าของเลยล่ะค่ะเราเป็นนายตัวเองก็คือว่า เราสามารถเลือกได้ว่าเราสิออกเลี้ยงคือถ้าเป็นงานประจำเราจะเลทเวลาบ่ได้แม่นบ่ค่ะแต่ถ้าเป็นของเราเองสิเราสามารถมื้อใดเราเมื่อยหรือว่าเรามีธุระเราปล่อย8โมงเช้าก็ได้มื้อใดเราบ่มีหยังเราก็ปล่อยปกติ6โมง7โมงจังซี้แหมค่ะคือว่าเราสามารถมีธุระปลีกไปเฮ็ดธุระส่วนตัวของเราได้ค่ะ แล้วก็เฮาได้อยู่กับของของเฮาเองคือเฮาขยันเฮาก็ได้หลายจังสมมุติว่าขี้ควายจังซี่เนาะค่ะถ้าจังสมมุติเฮาคิดมันหรือว่าถ้าฝนบ่ตกจังซี่เฮามาตากเฮาก็สามารถขายขี้ควายได้ค่ะกระสอบละ40 บาทถ้าแม่เขาเจ้ามาตักเองก็มีเขาเจ้าที่เป็นพวกเกษตรกรรอบแถวบริเวณนี้เพิ่นมาซื้อไปใส่พวกมันไปใส่พวกข้าวไปใส่พวกผลผลิตทางการเกษตรเพิ่นมาตักเองสิเพิ่นก็3กระสอบ100ค่ะเฮาก็ให้เพิ่นตักเองเลยข้อดีต่อไปก็คือว่าเฮาได้มาอยู่กับครอบครัวนำค่ะมีพ่อแม่ได้อยู่ใกล้จังซี่แหมค่ะเวลาเพิ่นบ่สำบายหรือหยังซี้ก็คือลูกก็คือเป็นคนสวนคนหยังเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ไปนำค่ะแล้วก็อยู่นำบ้านนอกเฮานี่คืออาหารการกินมันก็หนึ่งเป็นคนอีสานเนาะเป็นคนมักกินอาหารอีสานอยู่แล้วก็คือมันหาง่ายมันราคาบ่แพงค่ะห่างเทื่อกะเฮาได้อย่างอื่นพี่น้องเฮาได้หยังก็เอามาสู่กันจังซี้แหมค่ะได้เฮ็ดได้หาวได้นั่นได้นี่ก็มีความยังเป็นความเป็นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของความเป็นคนอีสานอยู่ค่ะ
อยากฝากอิหยังกับคนที่อยากเลี้ยงควายคือเราครับ
สำหรับคนที่เริ่มเลี้ยงใหม่ก็คือว่าเฮาบ่ต้องเลี้ยงหลายค่ะเฮาเริ่มจากควายตัวหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะหรือว่าเป็นควายโคมหนึ่งคือแม่ลูกเอามาทดลองเลี้ยงเบิ่งก่อนค่ะว่าเฮาสามารถเลี้ยงเพิ่นไหวบ่การหาหญ้าควายหลักๆนี่คือกินหญ้านี่เฮาหาหญ้าหรือว่าเฮามีสถานที่แปลงหญ้าหรือว่าหญ้าที่เฮาต้องไปหาไปตัดนี่เฮาไหวบ่นะคะเฮาเริ่มจากควายตัวหนึ่งหรือ2ตัวคือแม่กับลูกก่อนเพื่อลองว่ากำลังใจเฮาแล้วก็กำลังแรงเฮาเฮาเลี้ยงด้วยใจรักบ่เฮาเฮ็ดด้วยใจรักบ่แล้วก็กำลังกายเฮานี่เฮาไหวบ่ก่อนสิเฮาสิมาแบบว่าลงทุนเทื่อเดียวหลายๆจังซี้แหมค่ะดีกว่าจั่งซั้นก่อนค่ะ
ช่องทางการติดต่อฟาร์มครับ
ช่องทางการติดต่อก็จะมีเฟซบำรุงศักดิ์ศรีรักก็คือชื่อภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ก็คือ093-549-3152ค่ะถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าอยากเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่ามาเบิ่งสายพันธุ์ใดก็คือมาที่บ้านนาดหมู่5ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะควายอยู่นี่ก็คือมีทั้งพ่อพันธุ์ที่เริ่มเปิดรับผสมนะคะก็คือเจ้านับเงินนะคะแล้วก็ลูกควายของเราของเฮานี่ก็คือว่าเฮาก็มีการแบ่งขายนำค่ะถ้าเกิดว่าผู้ใดที่สนใจสายพันธุ์ค่ะสามารถเข้ามาเบิ่งตัวว่ามักบ่จังซี่ค่ะถ้ามักก็สามารถแบ่งปันกันได้ค่ะพูดคุยกันได้